การดำเนินงานขับเคลื่อนการทำงานตามแนวทางปฏิบัติราชการของนายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีทั้ง 6 ด้านในเดือนธันวาคม 2568 มีดังนี้ 1. การขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและการจัดระเบียบสังคม อำเภอเมืองชลบุรีปฏิบัติการเชิงรุกนำกำลังพลชุดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและรพสต.หนองไม้แดงตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีจำนวนกว่า 2,000 รายพบสารเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ยาบ้า 7 รายทั้งนี้ได้นำผู้เสพเข้ารับการคัดกรองณรพสต.หนองไม้แดงและเข้ารับการบำบัดระบบสมัครใจต่อไป ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ออกตรวจการจำหน่ายพืชใบกระท่อมและน้ำใบกระท่อมในพื้นที่ตำบลห้วยกะปิโดยพบว่ามีการจำหน่ายใบกระท่อมและน้ำกระท่อมในระยะห่างจากสถานศึกษาไม่ถึง 1 กิโลเมตรเจ้าหน้าที่จึงนำเรื่องส่งสำนักงานปปส.ภาค 2 เพื่อดำเนินการปรับพินัยกับผู้กระทำความผิดต่อไปด้านอำเภอศรีราชาเจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าตรวจสอบและจับกุมสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอศรีราชาพร้อมตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดนักท่องเที่ยวและพนักงานรวม 73 คนพบสารเสพติดในปัสสาวะ 14 คนและพบยาเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าภายในร้านอีกด้วย ผู้ว่าชลบุรีสั่งการด่วนเร่งรัดติดตามคดีกลุ่มวัยรุ่นต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาก่อเหตุระเบิดและพกมีดสร้างความหวาดกลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจโชว์ผลงานรวดเร็วทันใจรวบตัวหัวโจกได้แล้ว3รายภายในเวลาไม่ถึง2วันหลังเกิดเหตุยันเดินหน้าถอนวีซ่าขึ้นแบล็คลิสต์ทุกราย 2. การขับเคลื่อนการเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายของประชาชน นายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดมหกรรมฝ่าฟันดัน SMEs สู่แหล่งทุนตามนโยบายฝ่าฟันดึงดันพร้อมขับเคลื่อนตามแนวทาง Quick Big Win ของรัฐบาลเพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการ SME ทั่วประเทศก้าวผ่านความท้าทายและต่อยอดธุรกิจอย่างยั่งยืนโดย SME D-Bank ผนึกกำลังหน่วยงานรัฐและเอกชนลงพื้นที่สนับสนุน SME อย่างทั่วถึงด้านพาณิชย์จังหวัดชลบุรีจัดมหกรรมธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดชลบุรีที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรียกขบวนสินค้าอุปโภคบริโภคมากกว่า 2,000 รายการมาจำหน่ายในราคาลดสูงสุด 60% เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนควบคู่กับการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสนับสนุนผู้ประกอบการชายแดน 3. การขับเคลื่อนการสร้างเมืองแห่งความปลอดภัยผู้ว่าชลบุรีลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูงในอำเภอเมืองชลบุรีอย่างใกล้ชิดหลังส่งผลกระทบต่อการสัญจรและความเป็นอยู่ของประชาชนโดยตรวจสอบความเดือดร้อนจากน้ำทะเลที่ท่วมผิวจราจรและบ้านเรือนในหลายจุดซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงที่ได้รับผลกระทบเป็นประจำจังหวัดชลบุรีเดินหน้าป้องกันการเกิดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่เน้นมาตรการหมวกเมาเร็วคือสวมหมวกนิรภัยไม่เมาแล้วขับลดความเร็วพร้อมตั้งจุดตรวจเข้ม 30 ธันวาคม 2568 ถึง 5 มกราคม 2569 ตั้งเป้าลดจำนวนผู้เสียชีวิตบาดเจ็บสาหัสให้เป็นศูนย์ 4. การขับเคลื่อนความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง จังหวัดชลบุรีจับมือ 35 องค์กร ลงนาม MOU ขับเคลื่อนเมืองสะอาดเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ส่งเสริมท่องเที่ยว เพิ่มรายได้ให้ประชาชน หัวใจสำคัญของการผนึกกำลังครั้งนี้คือการเปลี่ยนความสะอาดและความเป็นระเบียบให้เป็นจุดขาย และเป็นประตูรับนักท่องเที่ยว ขณะที่เทศบาลนครบ้านสวนตอบรับนโยบายชลบุรีเมืองสะอาดทันที โดยมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ ตัดหญ้าริมทาง และล้างทำความสะอาดผิวจราจร บริเวณถนนเลี่ยงเมืองชลบุรี ปากซอยบ้านสวน เลี่ยงเมือง 29/1 ตำบลบ้านสวน อำเภอเมืองชลบุรี ซึ่งผู้ว่าชลบุรีพร้อมนายกเทศมนตรีนครบ้านสวน ได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามการดำเนินงานดังกล่าวด้วย ด้านเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์มีการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณเกาะกลางถนนสุขุมวิทแยกเจ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายชลบุรีเมืองสะอาดและเป็นระเบียบเตรียมความพร้อมในการต้อนรับมหกรรมกีฬาซีเกมส์ที่จังหวัดชลบุรีเป็นเจ้าภาพ 5. การขับเคลื่อนการเร่งรัดการปฏิบัติราชการเพื่อแก้ไขปัญหาและความเดือดร้อนของประชาชนราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงพื้นที่เกาะสีชัง ติดตามความก้าวหน้าโครงการพัฒนาพื้นที่เกาะสีชัง พร้อมรับฟังผลการดำเนินงานตามแผนแม่บท และขับเคลื่อนการพัฒนาเกาะสีชังอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมมิติทรัพยากรน้ำ พลังงาน สิ่งแวดล้อม การท่องเที่ยว และคุณภาพชีวิตประชาชน ชลบุรีจัดคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ ยกส่วนราชการในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมถึงส่วนราชการอื่นๆ มาให้บริการประชาชน เพื่อให้เกษตรกรที่อยู่พื้นที่ห่างไกลได้เข้าถึงบริการภาครัฐได้อย่างสะดวก พร้อมบูรณาการร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัด มอบถุงยางชีพให้กับพี่น้องประชาชนผู้ด้อยโอกาสที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ภายใต้โครงการมอบถุงยางชีพแก่ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุและผู้พิการ ในการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนประจำปี 2569 6. การขับเคลื่อนการสร้างศาลหลักเมืองจังหวัดชลบุรี ความคืบหน้าการสร้างศาลหลักเมืองจังหวัดชลบุรี มีการออกแบบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานสถาปัตยกรรมพร้อมทั้งงานโครงสร้างและงานระบบรวมถึงงานปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ โดยใช้งบประมาณการก่อสร้าง 200 ล้านบาท ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการส่งรายละเอียดให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เพื่อดำเนินการในขั้นตอนที่เกี่ยวข้องต่อไป โดยจังหวัดชลบุรียังได้เปิดให้ประชาชนที่สนใจร่วมบูชาวัตถุมงคลรุ่นสร้างศาลหลักเมืองจังหวัดชลบุรี เพื่อนำเงินรายได้มาสมทบทุนในการสร้างศาลหลักเมืองจังหวัดชลบุรี โดยสามารถติดต่อเช่าบูชาได้ที่ที่ทำการปกครองจังหวัดชลบุรีชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดชลบุรี และที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอของจังหวัดชลบุรี ส่วนภารกิจสำคัญของจังหวัดชลบุรีมีดังนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเหรียญรางวัลการแข่งขันกีฬาเรือใบ SSL 47 ในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ณ บริเวณโอเชียนมารีนายอชท์คลับพัทยา อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเข้าร่วมการแข่งขันในรายการดังกล่าว พร้อมคว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทย ผู้ว่านฤทธิ์ นิรามัยวงศ์เป็นประธานพิธีเชิญธงชาติต้อนรับทัพนักกีฬา 11 ประเทศ สู้ศึกซีเกมส์ครั้งที่ 33 อย่างยิ่งใหญ่ ณ โรงแรมวินแฮมจอมเทียนพัทยา การกีฬาแห่งประเทศไทยเปิดตัวศูนย์ประสานงานสื่อมวลชนจังหวัดชลบุรี การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 เพื่อเป็นศูนย์กลางรวบรวมข้อมูลข่าวสารและสถิติ พร้อมอำนวยความสะดวกด้านการรายงานข่าวแก่สื่อมวลชน ทั้งชาวไทยและต่างชาติจาก 11 ประเทศ ด้วยระบบการเชื่อมต่อข้อมูลการแข่งขันแบบเรียลไทม์ วันที่ 5 ธันวาคม 2568 จังหวัดชลบุรีจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี 2568 โดยเวลา 7 นาฬิกามีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ต่อมาเวลา 9 นาฬิกา 9 นาทีมีพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีต่อมาวันที่ 7 ธันวาคม 2568 จังหวัดชลบุรีได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระกุศลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคม 2568 ณ วัดใหญ่อินทราราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี และในวันที่ 12 ธันวาคม 2568 ชลบุรีจัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัญญาสมวานเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณวัดบางพระวรวิหารอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีประสบกนิกรชาวจังหวัดชลบุรีจาก 3 อำเภอได้แก่บางละมุง สัตหีบ และเกาะสีชัง รวมจำนวน 777 คน ได้พร้อมใจกันเดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานครเพื่อแสดงออกถึงความอาลัยรักและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้พัทยาจัดใหญ่สมพระเกียรติเทศกาลพลุนานาชาติ 2568 ภายใต้แนวคิดแสงแห่งความจงรักภักดีสถิตในใจนิรันดร์ส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจแสดงออกถึงความจงรักภักดีและร่วมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล 9 ธันวาคม 2568 จังหวัดชลบุรีจึงได้ผนึกกำลังรัฐท้องถิ่นประชาชนร่วมประกาศเจตนารมณ์ต้านโกง โดยกิจกรรมรณรงค์ประจำปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Hero of the Truth ร่วมหยุดคอร์รัปชัน สื่อถึงการเป็นฮีโร่ที่ไม่ใช่ยอดมนุษย์เหนือจริง แต่คือคนธรรมดาที่กล้าพูดความจริง ชาวชลบุรีร่วมบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคของใช้จำเป็น เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาอย่างล้นหลาม โดยผู้ว่าชลบุรีนำทีมปล่อยขบวนรถเทรลเลอร์จำนวน 6 คัน ขนของบริจาคจากน้ำใจชาวชลบุรี มุ่งสู่ภาคใต้ จังหวัดชลบุรียังได้ส่งกำลังอาสารักษาดินแดนจังหวัดชลบุรีรวม 72 นาย ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พร้อมช่วยฟื้นฟูหลังน้ำลด ให้เมืองหาดใหญ่กลับคืนสู่สภาพปกติโดยเร็ว จังหวัดชลบุรีขอเชิญร่วมบริจาคอาหารและสิ่งของจำเป็นเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีประชาชนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนำสิ่งของมาร่วมบริจาคอย่างต่อเนื่อง ที่อาคารจิตอาสาพระราชทานจังหวัดชลบุรี ศาลากลางจังหวัดชลบุรี 12 ธันวาคมเวลา 18 นาฬิกาจังหวัดชลบุรีได้ปล่อยขบวนรถบรรทุกขนส่งสิ่งของบริจาค เพื่อนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวไทย ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งสิ่งของบรรเทาทุกข์เหล่านี้เป็นพลังน้ำใจอันยิ่งใหญ่ จากพี่น้องประชาชนชาวชลบุรีทุกคนที่ร่วมกันบริจาคอย่างไม่ขาดสาย สามารถติดตามรับชมข่าวสารของจังหวัดชลบุรีได้ทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรี TikTok YouTube ช่อง Chonburi PR เว็บไซต์ chonburipr.net NBT2 HD และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรี สวทชลบุรี FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์